สมฤทัยบอนสี Caladium Thailand สวัสดีค่ะ สวนสมฤทัยบอนสีอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันที่หนูอัดคลิปวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หนูส่งของโดยไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ สนใจต้นไหนโทรหรือไลน์มาได้เลยนะคะ หนูจะขึ้นเบอร์ของหนูและเบอร์ของพี่ก๊อฟไว้ให้นะคะ ค่ะ ต้นนี้ที่หนูถ่ายอยู่นี้ก็คือเป็นไม้เมล็ดของที่สวนนะคะ อันนี้เป็นฝีมือการผสมบอนสีของหนูเองนะคะ ต้นนี้คือไม้เมล็ดฟอร์มกอนะคะ ถ้าใครสนใจต้นนี้หนูขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ต้นนี้นะ เป็นไม้เมล็ดฟอร์มกอที่หนูผสมขึ้นมาเองก็ มันจะมีใบใหม่นี่คือเขาก็จะมีความด่างๆมาด้วยนะคะ แต่ใบเก่าๆก็ยังไม่ค่อยเห็นความด่างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็คือฟอร์มกอเลยนะคะ มีหลาย เอ่อ มีหลายต้นมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณ ไม้ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ กอนี้ไม้ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ชื่อว่ากำเนิดทรัพย์นะคะ ใบแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีเม็ดขาวๆเนาะ เป็นไม้ของท่านอาจารย์วิรัตสวนมาลัยทองนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นบอนสีชื่อว่าคุณหญิงนะคะ คุณหญิงก็คือบอนสีเจ้าสาวที่ไม่ไม่ป้ายเนาะ ถ้าบอนสีเจ้าเจ้าสาวก็คือเขาจะมีป้ายนะคะ แต่ว่าคุณหญิงก็คือเป็นเอ่อเป็นไม้ที่ไม่ป้ายนะคะ จะเราจะเรียกชื่อว่าคุณหญิงนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้ก็ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าวิมานรักนะคะ วิมานรักหนูมีหลายต้นเลย ต้นละห้าสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วจ้า สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาเขากัดสีนะคะ เขาจะเป็นสีเป็นเอ่อส้มๆโอรสเลยนะคะ พื้นใบนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีแดงๆแบบนี้นะคะ ต่อไปขุมทองจ้า ไม้สีชมพูสวยหวานตลอดกาลที่ หลายๆท่านถามมาเนาะ มาแล้วนะคะ ขุมทองน้องมาแล้วนะคะ หนูมีหลายต้นเลย ถามกันมาได้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ ขุมทองเนาะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นบอนสีชื่อว่าสุดรักนะคะ แต่ว่าต้นนี้เขาจะไม่ด่างนะคะ เป็นสุดรักเขียว ต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้หนูก็ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ แต่ว่าต้นโตมากๆแล้วนะคะ ต้นโตมากเลยสูงประมาณหนึ่งคืบแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าสุดรักนะคะ ห้าสิบบาทจ้า นี่คือณเมืองนนท์นะคะ แต่ว่าต้นนี้ด่างน้อยเนาะเขาด่างน้อยนะคะ ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ แต่ว่าต้นใหญ่มากแล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้วเนาะพี่เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะณเมืองนนท์ต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็พรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวเราจะมีสองต้นแต่ว่าสีสวยมากเลยนะคะพี่ๆอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะคือแบบขอบใบเขาจะด่างทุกใบเลยนะเขาลักษณะเขาจะประมาณนี้เลยนะคะสวยมากเลยกระถางสี่นิ้วนะคะพรเจ้าสัวต้นนี้ก็คือหนึ่งร้อยบาทนะคะพรเจ้าสัวหนึ่งร้อยบาท แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะคะใหญ่หน่อยนะต้นนี้นะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วเช่นกันนะคะต้นนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ๆชอบต้นไหนทักมาสอบถามได้เลยนะคะสองต้นนี้นะ ที่หนูไปเจอมณีมรกตมาอีกสองต้นนะคะอยู่ในกระถางต้นเท่ากันนะคะพี่แต่ว่าต้นนี้จะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะต้นนี้เอาไปพิเศษเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะมณีมรกตนะ สวยๆเลยนะคะสวยๆเลยนะคะมณีมรกตกระถางแรกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือกระถางที่สองนะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะแต่ว่าต้นใหญ่เท่ากันเลยเนาะ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะดูสวยมากเลยค่ะพี่ๆใครชอบต้นนี้ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าจะไลน์มาหาหนูก็ได้นะสวยมากหนูเชียร์เลยต้นนี้สวยสวยค่ะ ต้นนี้ชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะด่างสวยเลยนะคะต้นนี้สวยมากเลยนะคะต้นนี้กระถางสี่นิ้วนะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าใครสนใจก็ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะกระถางสี่นิ้วนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วรากเดินดีแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะต้นนี้ชื่อว่า โวคาโนนะคะ
ดังสุด
ต้นนี้ด่างสวยๆเลยนะคะ ต้นนี้ห้าร้อยบาทนะคะโอ้โหราคานี้คือสุดคุ้มมากเลยนะคะด่างสวยมากด่างทุกใบเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะกระถางสี่นิ้วนะคะ โวคาโนโอ้โหหลอดใหม่สวยมากสวยมากๆค่ะต้นนี้หนูแนะนำเลยหนูเชียร์เลยนะคะต้นนี้นะห้าร้อยบาทนะคะชื่อว่าโวคาโนนะคะ ต่อไปนะคะอุ๊ยต้นนี้ก็สวยนะคะต้นนี้เป็นบอนบอนด่างอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ต้นนี้คือ เพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้เพชรเจ็ดสีอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ สวยมากเลยนะคะต้นนี้ด่างสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้ แปดสิบบาทนะคะราคาแปดสิบบาทนะคะเพชรเจ็ดสีกระถางสี่นิ้วนะคะใครสนใจก็รับได้เลยนะคะต้นนี้สวยมากนะคะด่างสวยมากๆเลยดูใบใหม่นะคะใบใหม่นี่คือแบบว่าเป็นสีขาวเหลืองเลยนะคะ ต่อไปนะคะต้นนี้ชื่อว่าศิลาหุ้มทองแผลงนะคะโอ้ต้นนี้หนูจะบอกว่าเขามีความด่างมากเลยค่ะด่างสวยมากแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะเป็นบอนก้านดำกระดูกดำนะคะ ศิลาหุ้มทองแผลงนะคะศิลาหุ้มทองปกติก็จะเป็นหน้าแดงเนาะอันนี้ผ่ามา ได้แผงก็จะเป็นเอ่อเหลืองเขาจะมีสีนะคะสีเหลืองสีขาวสีเขียวนะคะนี่นะคะต้นนี้หนูแนะนำเลยนะต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะศิลาหุ้มทองแผลงนะคะต้นนี้นะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นใหญ่มากนะคะต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยเนาะ ต้นนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์นะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้ก็คือด่างๆสวยๆเลยนะคะ ณเมืองนนท์ต้นนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ณเมืองนนท์นะคะ ต้นนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยหนูจะมีอยู่สองต้นนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ อสงไขยนะคะ ใครที่โทรมาก่อนก็เลือกได้นะ เลือกต้นใหญ่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเขามีความป้ายเหมือนกันนะคะ ป้ายสวยๆเหมือนกันเลยเนาะ อสงไขยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมณีมรกตนะคะ บอนสีชื่อว่ามณีมรกตนะคะ เป็นมีความด่างๆด้วยนะคะ พอเขาโตขึ้นเขาก็จะกัดสีชมพูชมพูนะคะ แล้วก็มีความด่างด้วยนะคะ มณีมรกตต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มณีมรกตนะ ต่อไปต้นนี้นะคะ ชื่อว่าเมืองนครชุมนะคะ เมืองนครชุมต้นนี้ อ่าต้นนี้ก็คือไม่ป้ายนะคะ เมืองนครชุมจริงๆเขาจะป้ายนะคะ แต่ว่าต้นนี้ผ่ามาไม่ป้ายก็เอาไปราคาพิเศษเลยเนาะ ต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนูมีอยู่ต้นเดียวนะ แล้วก็เทพอักษรานะคะ เทพอักษราหนูจะมีอยู่ด้วยกันสามต้นนะคะ ในคลิปนี้มีสามต้นเนาะ ก็ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทพอักษราจะเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบด่างขาวเขียวนะคะสามารถเลือกได้นะคะว่ารับต้นไหนเนาะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือจะเป็นกระถางใหญ่เลยนะคะ กระถางแปดนิ้วนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือมณีมรกตนะคะ มณีมรกตกระถางนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทรวมส่งเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ต้นนี้นะคะห้าร้อยบาทเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้หายากมากนะหนูว่านะ ชื่อว่าหนุมานเผาลงกานะคะ หนุมานเผาลงกาดูสีของเขาคือแบบสวยๆเลยนะคะ สีสวยๆสีนี่นะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ต้นนี้ก็เอาไปห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะหนุมานเผาลงกาต้นนี้นะคะ หนูมีต้นเดียวนะรอบนี้หนูจัดส่งเป็นวันอังคารที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย จัดส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ ฝากติดตามสมฤทัยบอนสี Caladium Thailand ด้วยนะคะ